เราไปดูเรื่องนี้กันท่านผู้ชมนะเรื่องที่จังหวัดชัยเมียงหรือเชียงใหม่นะฮะเกิดเรื่องที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นน่ะเป็นจิตใต้สำนึกของคนหรือเป็นความรู้สึกนึกคิดของคนที่มันสมควรทำหรือมันไม่สมควรทำผู้ชมนะฮะเขาบอกว่ามันมีคลิปอยู่คลิปนึงเขาถ่ายได้บริเวณหลังเจดีย์เก่านะเป็นคลิปผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันตรงนั้นตรงบริเวณถนนช้างเผือกตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านผู้ชมก็มันเป็นภาพอุจาตาสำหรับคนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นน่ะคุณไปทำได้ยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปตามตัวมาได้คือคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายสอบถามคุณผู้ชายเนี่ยคุณผู้ชายก็บอกว่าผมยอมรับว่าผมเป็นคนในคลิปจริงแจ้งข้อหาเลยแล้วกันนะฮะเขาแจ้งข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัลโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นต้องระวังโทษไม่เกิน ห้าพัน บาทก็คือการปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทท่านผู้ชมก็แจ้งทั้งสองข้อหานะมันพูดอะไรไม่ออกอะผมก็ยอมรับแล้วกันว่ามันคือคลิปของผมผมก็คือบุคคลในคลิปแล้วก็สารภาพว่าผู้หญิงคนนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเขาคือแฟนเก่าผมเราไม่ได้เจอกันนานก็บังเอิญบังเอิญมาเจอกันพอเจอกันเนี่ยผมก็เกิดความคิดถึงในอดีตก็ชวนไปเนี่ยมีเพศสัมพันธ์บริเวณหลังเจดีย์นั่นแหละไม่คิดเลยว่าจะมีคนเห็นเนื่องจากด้านหลังเนี่ยมันเป็นที่ลับตาคนส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใดนะโบราณสถานเนี่ยรู้ว่าตรงนี้เป็นโบราณสถานก็ไม่คิดจะลบหลู่แต่แค่ชวนไปมีเพศสัมพันธ์ข้างหลังเองนะฮะโดยทั้งสองเนี่ยก็ยกมือขอโทษขอโพยชาวเชียงใหม่ว่าผิดไปแล้วอ่ะไม่อยากทำแล้วไม่จะไม่ทำแล้วสัญญาเมื่อไปสอบถามทางด้านเจ้าสาวมั่งนะฝ่ายหญิงเนี่ยแหละท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกอย่างนี้ว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องแล้วว่าโดนถ่ายคลิปแล้วไม่คิดด้วยว่าจะมีคนเห็นแต่จะทำอีกหรือไม่ทำอีกเนี่ยก็ขอให้ขึ้นอยู่กับฝ่ายชายแล้วกันอยากจะขอโทษชาวเชียงใหม่ที่กระทำการไม่เหมาะสมเขาบอกอย่างนี้นะฮะด้านชาวเชียงใหม่ที่อยู่บริเวณรอบๆนั้นเขาบอกเขารู้สึกเอือมระอาเหลือเกินเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ค่อยมาสนใจหรอกปล่อยปละละเลยไม่มาดูแลเลยนะฮะมีคนเล่ร่อนเนี่ยเต็มไปหมดเลยอยู่ตรงนี้หลายคนสิ่งที่ควรจะทำก็ไม่ทำอ่ะไอสิ่งที่ไม่ควรทำก็กลับทำก็จบข่าวเรื่องนี้ไปท่านผู้ชมพูดถึงความเหมาะสมเนี่ยไม่ว่าคุณจะรักกันนะมีอดีตหวานปานดูดดื่นประมาณไหนก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะคิดถึงกันมากเนี่ยก็ไม่สมควรมามีเพศสัมพันธ์กันกลางแจ้งนะครับควรจะไปมีในที่ลับตาคนเพราะว่าอะไรมันเป็นที่อุจจาตาของคนเขาเราหล่อเราสวยขนาดไหนล่ะคุณผู้ชายถ้าคุณเมาแล้วคุณก็จงสงบสติอารมณ์บ้างมันก็จะมีพวกเมาหยำเปเมาแบบไร้สาระแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องกำจัดนะกำจัดในที่นี้คือเอาไปไว้ที่ที่ใดที่หนึ่งที่มันควรอยู่อ่ะไม่ใช่มาอยู่อย่างนี้คนเล่ร่อนคนไรที่อยู่ที่เขาดีๆก็มีเยอะแยะนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ไม่มีแต่นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการกระทำที่มันไม่ดีผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันว่ากรุณาเถอะครับช่วยหน่อยช่วยจัดการส่วนผู้ที่ ค้าบริการขายบริการเนี่ยผมไม่ตำหนิแต่อย่างใดนะมันเป็นอาชีพของคุณแต่ก็กรุณาให้ไปอยู่ในห้องในหับแล้วกันนะครับนะรักกันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ไม่ควรมาเปิดเผยข้างนอกอย่างนี้มันไม่ใช่ขอบคุณครับ